แม่กด พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้ คือ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง สอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเตา ถอถุง ทอทหาร ธอธง สอสลา สอฤษี และสอเสือ เช่นคำว่า ละมุด เรามาสะกดคำว่าละมุดกันนะคะ ลอ อะ ละ มอ อุ ดอ มุด ละมุด เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สะกดด้วย ดอเด็ก คำที่สะกดด้วย จอจาน คำที่สะกดด้วย ทอนางมณโฑ คำที่สะกดด้วย ชอช้าง คำที่สะกดด้วย ซอโซ่ คำที่สะกดด้วย ดอชฎา คำที่สะกดด้วย ตอประตัก คำที่สะกดด้วย ทอผู้เฒ่า คำที่สะกดด้วย ตอเต่า คำที่สะกดด้วย ถอถุง คำที่สะกดด้วย ทอทหาร คำที่สะกดด้วย ธอธง คำที่สะกดด้วย สอศาลา คำที่สะกดด้วยสอฤษี คำที่สะกดด้วยสอเสือ สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคน
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
เอ๊ะ พี่ใบคำเลี้ยงสัตว์อะไรอยู่น่ะ
พี่กำลังเลี้ยงแมว แต่พี่ไม่รู้จักวิธีดูแลน้องแมวเลย แสนซน ช่วยแนะนำพี่หน่อย
แมวเป็นสัตว์ที่อึฉี่เป็นที่ ควรมีกระบะทรายให้น้องแมวเพื่อให้น้องได้ฝึกหัดอึฉี่เป็นที่
อ๋อ ดีจังเลย ขอบใจน้องแสนซนมากๆเลยนะ ที่แนะนำพี่ใบขาม เดี๋ยวพี่ใบขามจะฝึกหัดให้น้องแมวอึฉี่ให้เป็นที่ ดังนั้นแล้วพี่จะเสนอคำในมาตราแม่กดคือคำว่า ฝึกหัด มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด
ช่วงเรียนรู้ประโยค ฉันไม่พูดหรือทำอวดดีกับผู้ใด เราต้องช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเรา เราต้องเคารพเชื่อฟังญาติผู้ใหญ่ทุกคน รุ้งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง สมเกียรติเป็นคนรอบคอบไม่ประมาทเลินเล่อ คำในประโยค อวดดี พัฒนา ญาติ ปรากฏการณ์ ประมาทเลินเล่อ น้องๆรู้ไหมคะว่า S ตัว S ตัวนี้คือคำว่าอะไร ค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่แม่คะ แล้วคิวน้องๆรู้จักไหมคะว่าอะไร อ่าเอาใหม่นะคะ คิวตัวนี้หมายความว่ายังไงคะ น้องๆรู้ไหมคะว่า อาร์ คืออะไร R ตัวแรกคืออะไรคะ ตัวที่สองล่ะคะ ตัวที่สามคืออะไรคะ ตัวที่สี่คืออะไรคะ ทั้งหมดนี้รวมเป็น เก่งมากๆเลยค่ะ